เพื่อนๆเรียกยาสีฟันนี้ว่าดาร์กี้หรือว่าดาลี่กันครับ ถ้าเรียกว่าดาร์กี้เนี่ยไม่เด็กแล้วนะ ซึ่งเจ้าดาร์กี้เนี่ยก็คือชื่อเดิมของยาสีฟันเจ้าตลาดแบรนด์ดังที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน จนแทบจะกลายเป็นตำนานเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งนั่นก็คือยาสีฟันดาร์ลี่นั่นเอง ซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยต้องรู้จักและเคยใช้หรือว่าเห็นผ่านตากันมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วครับ หรือปัจจุบันเนี่ยบางคนก็อาจจะยังใช้กันอยู่ แต่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยดั้งเดิมเลยมันมีชื่อเรียกว่ายาสีฟันดาร์กี้ แต่จำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อเนื่องจากมีเรื่องของการเหยียดผิวเข้ามาแหละครับ แต่เอ๊ะ มันเกี่ยวข้องกันยังไง วันนี้เพลินดีมีตำนานและผมตัวยุ่งเนี่ยจะเล่าให้ฟังครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ก่อนจะไปฟังกันต่อ กด Subscribe หรือยังฮะ ใครยังไม่ได้กด กดเลยนะ จิ้มเลย กดกระดิ่งด้วย ยาสีฟันดาลีหรือชื่อเดิมก็คือดากี้ มีต้นกำเนิดในนครเซี่ยงไฮ้ของประเทศจีน ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หรือประมาณ เก้าสิบ ปีมาแล้วนู่นเลยล่ะครับ โดยบริษัท Hawley and Hazel ก่อนที่จะย้ายฐานมาที่ไต้หวันและฮ่องกง และต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บริษัทคอลเกตปาล์มโอลีฟของสหรัฐอเมริกาก็เข้ามาซื้อหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีมูลค่าสูงถึง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับโดยแต่เดิมเลยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าชื่อเดิมของเขาเนี่ยคือดากี ซึ่งมันมีความหมายว่าผิวดำหรือยาสีฟันคนดำ มีโลโก้เป็นรูปคนทาหน้าดำฉีกยิ้มโชว์ฟันขาว ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากอัลจอห์นสันนักแสดงผิวขาวเจ้าของฉายา ราชาตลกหน้าดำ ซึ่งนั่นก็พอเข้าใจได้นะครับว่ามันสื่อในทางที่ว่ายาสีฟันเนี่ยช่วยให้ฟันขาวโดดเด่น แต่ก็แน่นอนแหละครับ มันทำให้หลายคนเนี่ยไม่สบายใจ เพราะมันเนี่ยสามารถมองไปในทางการเหยียดผิวได้ ก็เลยทำให้ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทางแบรนด์เนี่ยก็มีการยกเครื่องเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งชื่อแล้วก็โลโก้ของแบรนด์จากดากี้ให้เป็นดาลี่แหละครับ และเปลี่ยนโลโก้จากผู้ชายหน้าดำเป็นชายผิวขาวฉีกยิ้มแทน จนกลายมาเป็นภาพจำจนถึงปัจจุบันนั่นเองแหละครับ โดยก่อนที่ดากี้จะเปลี่ยนมาเป็นดาลี่ในยุคที่มีการทำการตลาดด้วยเพลงเนี่ยยาสีฟันดากี้ก็มีการทำการตลาดด้วยเพลงเช่นเดียวกันนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยได้ยินเพลงนี้กันหรือเปล่า
ยาสีฟันดากี ยาสีฟันดากี ทุกทุกๆคนทุกทุกๆคนควรมียาสีฟันดากีใช้เป็นประจำ
คุ้นๆกันบ้างหรือเปล่าครับ และแน่นอนว่าจากเพลงนี้เนี่ยมันก็ส่งผลให้ดากี้เป็นที่รู้จักกันไปทั่วเมืองไทยก็เลยทีเดียว และจากการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ยาสีฟันดาลี่เนี่ยก็มีตลาดหลักอยู่ในเอเชีย และครองส่วนแบ่งทางการตลาดในกลุ่มยาสีฟันลมหายใจสดชื่นในจีนเนี่ยถึง สิบเจ็ เปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในสิงคโปร์ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในมาเลเซีย และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไต้หวัน ส่วนในประเทศไทยเองแน่นอนว่ากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดยาสีฟันกลุ่มลมหายใจสดชื่น ดาลี่เนี่ยก็เก็บไปหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าฮิตติดบ้านทุกยุคทุกสมัยจริงๆ ซึ่งถ้าหากย้อนไปในอดีตเด็กๆยุค เก้าสิบ อย่างเราเนี่ยเรียกว่าคุ้นเคยกับยาสีฟันดาลี่เอามากๆแหละครับ ซึ่งถ้าใครพอจำกันได้สำหรับดากี้โลโก้เก่าเนี่ยเวลาตั้งอยู่ในห้องน้ำไอเราที่เป็นเด็กเนี่ยเวลาหันมาเจอก็จะหลอนหน่อยละครับ เดือดร้อนต้องไปเรียกแม่ให้มาเฝ้าอาบน้ำอยู่ด้วย และในช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงชื่อใหม่ในโฆษณาของบ้านเราเนี่ยก็จะมีกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ โดยเรามักจะได้ยินสโลแกนที่ว่าดาลี่คือดากี้ดีเหมือนเดิม ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับ กว่าที่ผู้ใช้อย่างเราเนี่ยจะคุ้นกับชื่อใหม่ ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้มีเพื่อนๆคนไหนยังเรียกดากี้กันอยู่บ้างนะครับ ใครยังเรียกชื่อนี้อยู่ คอมเมนต์กันหน่อยนะ และนี่ก็คือเรื่องราวของยาสีฟันดากี้ เอ้ย ยาสีฟันดาลี่ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยยังใช้กันอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าใครใช้หรือยังเรียกชื่อเก่ากันอยู่เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ